โอเค หนึ่งคิวครับผมลำไป2ชุด ผมว่าผมต้องแข่งว่ะเพราะว่าถ้าผมไม่แข่งผมน่าจะโดนอ้อยต่อ แต่ผมเก็บเลือดไว้ผมน่าจะได้อ้อย แบบนี้ไงเขาเรียกว่าคำนวณไว้หมดแล้ว ไป Let's go ฟอเรนป่าของเรา
Relationships are such a bother.
อ๋อ แฟดขึ้นบน ป่าเป็นอ้อยนะน่าจะเจอตรงกลางแล้ว
I'd wear a fedora.
คำไปทีนึงแทงสักนิดเพื่อชีวิตแจ่มใส ดีฟาร์มช้านะครับจบบน เขาเรียกว่ากดป่าป่าชนป่าเราได้คุมเขาจะได้เดินช้ากว่าเราปกติอ้อยมันเคลียร์ไวกว่าฟอร์เรน เทคนิคในการคุมเลนนะครับผมไม่ใช่คุมเลนเด็กในการใช้ข้อได้เปรียบของตัวละคร
Let the dance begin.
เงินนำอ้อยอยู่นะอ้อยอยู่ซ้ายผมรอเลย
It's good to spend some time with lower folks.
เอ๊ะถ้ามันอยู่ ซ้ายมันน่าจะเอามีหน้าแล้วนะ แสดงว่าน่าจะตีมังกรนะครับเนี่ย โอเคข้างบน3ตัวพร้อม ต้องหาอ้อยไม่เจอว่ะผมอาจจะโดนเบิร์ดก่อนแล้วผมจะเจ็บไง โอเค
Let the dance begin.
หนึ่งคิวครับผมลำไป2ชุด ได้มังกรด้วย เอ้าสวัสดี ไม่ได้ขยับโอ้ยนิดเดียววิกเตอร์เก็บมันเอาตัวอะไรก็ได้เลือกสักตัวหนึ่ง สวยครับ
Let the dance begin. Step first. Here we go.
ต้องหนีแล้วว่าแล้วมันต้องหนีแล้ว ไม่มีใครกล้าสู้หน้าฟอร์เรนของผมได้หรอก สวัสดีเพื่อน เอ้า ไม่อันตรงอันติอะไรเลยเว้ย โดนไปดิผมงงเลยอ้อยมันไม่อันติวะไม่มีเหรอกำลังรอแบบจังหวะใช้อันติดักไม่ใช้อะไรเลยฮะ โอ้เงินนำป่าเขาไป 1,400นะครับช็อตนี้ถ้าไม่โดน shutdown เนี่ยบอกเลยว่ายังไงก็แพ้ยากนะแต่ตามสไตล์ช่องเรามันก็ต้องมีโยนกันบ้างอยู่แล้วนะครับผมเพราะงั้นหาช็อตโยนกันดีกว่า ช็อตเฮ้ยเสร็จผมเลส โจรมาแล้วจ้า ขโมยดอกไม้ไม่พอขโมยเลสด้วยเป็นไงล่ะ อ้อยจะตายเก็บปูไปแล้ว เดี๋ยวผมขึ้นขวาน พี่แกเขาจะใส่ผมไหมมาเพื่อนมาลองสักหน่อยกันดีกว่าไหมมีหน้าพุ่มเนี้ย มาไหมไม่มาแฮะ
It's good to spend some time with lower folks.
ไอ้ขวามีฮายา เตะ วัยรุ่นฮายาอยากจะลองดีละจ๊ะมีคลิปอยู่นะโดนนะ เพราะว่าผมต้องแข่งวะเพราะว่าถ้าผมไม่แข่งผมน่าจะโดนอ้อยต่อ แต่ผมเก็บเลือดไว้ผมน่าจะได้อ้อย แบบนี้ไงเขาเรียกว่าคำนวณไว้หมดแล้ว ผมกลัวป้อมยิ่งกว่าอ้อยพูดตามตรงเลย ผมมาแล้วโอ้โหยกอย่างสวย โดน
Try not to bleed.
เหมือนแฟดจะอันติไปแล้วหรือเปล่านะครับไม่แน่ใจ แต่ก็ ลองได้เอ้าดอกดักอย่างสวย ไม่ได้ดักเขาเรียกว่าจังหวะฟุกโอ้โหบอกเลยว่าแฟดมีร้องอะช็อตเนี้ยกรี๊ดเลยอะโอ้โหนี่มึงคำนวณไว้แล้วเหรอไม่ใช่ครับกูฟุก อันติสวยอยู่นะ
It's good to spend some time with lower folks.
สวัสดีจ้าอยู่ตรงนี้ครับผม อาน่าอ้าวไปทางโน้นแล้วปับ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  ได้
Be with me.
ตามไม่ทันแฮะ ใครไปอยู่ดอนเลยตรงนั้นครับเนี่ยฮายาเตะเหรอโอ้โหไม่มีฮายาเตะเปล่าไม่ต้องล็อกคิวหรอกผมไม่ชิวออฟรอดครับถ้าเจอฮายาเตะ เพราะว่าล็อกคิวมันอ้าวอ้าวโอ้โหใช้ทุกอย่างไปแล้วสินะ แต่งั้นก็หมดมุกแล้วสิ ฟิกเกอร์มาเจอฟอร์เรนบอกเลยว่าหน้าตั้งอะเมื่อกี้ขนลุกเลยผมรอตรงกลางมาผมว่ามีหน้าน่าจะคอให้ผม แบบหล่อเท่แล้วนั่นไม่น่ารู้เฮ้ยเกี่ยว โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันปิดป้อมมาเพื่อน โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาเปล่าอ้อยเอาไหมอะลองไหมลองไหมลองหน่อยเปล่า ตี dark เลยแล้วกันนะฮะ9 นาทีแล้ว dark อยู่นานเกินไปแล้วMy friend you ลากมาหากูทำไม เมื่อกูกำลังลำ dark อย่างสนุกสนานมึงลากมาหากูทำไม ไม่เป็นไรตีไม่ก็ได้
How many fingers?
อ่ะเดี๋ยวผมตี dark นะ my friend ไปลากมันมาให้กูด้วยนะลากมันเมื่อกี้เลย
Ah.
ทำเกิดเลยแล้วกันนะครับ โอ้เงินนำอย่างเยอะเลยครับผม 10-0 นะสกอร์สวยนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมไปเสกบนดีกว่านะข้างล่างก็น่าจะเล่นกัน จะได้มีความตื่นเต้นกับเลนอื่นบ้าง มาครับ let's go let's go โอ้โหปิงขึ้น เอ้ยมันจะใช้มุกเดิมไม่ซะหน่อยขัด skill ตอนมันพุ่งกลับไม่ได้วะ มุกตั้งใจไม่ได้นะต้องใช้มุกฟลุกเท่านั้น ช็อตฟลุกอะถึงจะทำได้แต่อันเนี้ยได้อยู่ โอ้ยป้อมอย่าตีกูอย่าตีกูแรงป้อมโอ้โหป้อมอย่าทำอย่างนี้โอเค มาครับ ตรงกลางอาจจะมีเรื่องเกิดขึ้นนะครับมาดูกันนะครับ เอาไงครับผมอาดูอินครับมีใครอยากจะสงสัยในพุ่มนี้ไหมครับเหมือนจะมาฝั่งขวากันเยอะ โอ้โหลิกเตอร์เดินมาก็น่าจะถอยกันแล้วอะ ไม่มีคนที่สงสัยแต่ข้างล่างนี่ยังไงมีคนอยากลองของ คนเดียวก็พอไอ้น้อง อ้อยดันบนเดี๋ยวผมไปเองตัวนี้ มาไหนมาแล้วครับผมอ้อยครับสวัสดีครับผมปึ๊บ ดอกโดนด้วยวะ รอกูตัวอ้อยไปแล้วไป ดื้ออย่างนี้นะมึงนะฮะ กูส่งมึงกลับบ้านเลยไม่ต้องเดินกลับหรอก
Step first, thrust later.
อ๋อ ช็อตนี้สงสัยต้องมีเคียวนะครับ นี่งั้นอาจจะโดนอะไรสักอย่างเกาตายได้เอ้ยมันล้วงทอนเราโอ้ยอ้อยมึงกูเห็นนะว่ามึงกวักอะไรอ่ะ ปุ๊บปุ๊บเอาติดเกียวติดเกียวโอ้โหติดแฟรี่ตาย เศร้าเลยครับแฟตกูทำอย่างสวย เจอโรลิออนกดแข็งไป
Let the dance begin. Step first, thrust later.
มาครับเรามารำระบำชัดฉาใส่ Dark Slayer กันดีกว่า มันช่าง
But they haven't
เพลิดเพลินเจริญตราจริงๆนะครับผมสำหรับการ มีขู่นะนี่ขู่นะนี่ยืนขู่นะถ้าไม่ยืนขู่ละโดนนะ ยกสองสยองขวัญ โดนหอกไหมไม่โดน ถอยมาก่อนถอยมาก่อนถอยมาก่อนเดี๋ยวไฮยามันจะลำอยู่ในพวกนี้โอเค เราไปเอาบนกันก่อนนะ ไปเสกก่อนบนก่อนแล้วกันนะฮะ ตามภาษา pro player
Let the dance begin.
จริงๆเราควรจะรอเพื่อนเราก่อนนะไม่ต้องรีบเคลียร์บนก็ได้นะ ไม่งั้นเพื่อนเรามาไม่ทัน ไอ้ปิดล่าง
Relationships are such a bother.
มีคนเจ็บ <laughs> ไป ขู่บนหน่อยดีกว่าเพื่อน เล่นฟรีเกินวะ ให้มันกลัวซะบ้าง
Any ladies here that need saving?
เอ้ายกอย่างสวยนี่ตีธรรมดาก็ลาดได้ โอ้โหไม่มีดอกเล่นว่ะ อยากเล่นจัดแต่ดอกวืดต้องขออภัย4 วิเล่นได้แล้วจบแล้วเนี่ย อีสลิมรอกูด้วยโอ้โหเพื่อนกูจบแล้ว เราจะเก็บกระต่ายสักตัวหนึ่งก่อน ตอนเล่นแพทใหม่มันก็เก่งกันนะครับเนี่ย สกอร์ MVP ผมก็น่าจะกินอยู่แล้วนะ เล่นมาตั้ง 4-5 คลิปเพิ่งได้คลิปนี้แหละผมว่า <laughs> 25% นะผม MVP
ได้ไหมเพื่อนได้ไหมเพื่อน
นั่นน่ะสินะได้หรือเปล่าเนี่ย